เดี๋ยวผมจะทำตะกร้อตกหน้าดินนะฮะอันนี้เป็นตะกร้อมะเฟืองนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาโฟมที่เรามีเหลือๆใช้เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นแผ่นที่เราลองเล่นโยคะนะ แผ่นที่เราเหลือๆนี่แหละมาใส่เข้าไปในแกนมันนะเพื่อนๆมันจะได้ช่วยประคองให้ขึ้นมาจากเลนนะฮะพอดีผมมีตะกร้อเหลือๆอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องไปซื้อหรอกเพื่อนๆหาอะไรทำก็ได้นะโฟมก็ได้นะ เพื่อนๆน่าจะทำกันเป็นอยู่หรอกแต่อันนี้ผมจะทำใช้งานนะจะให้มันประคองขึ้นมาจากเลนหน่อยนึงฮะ ผมก็จะตัดแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ตัดให้มนๆหน่อยฮะตามรูปไอ้ตะกร้อมะเฟืองเรานั่นแหละ เรียบร้อย แต่เป็นรูปเป็นร่างนะเพื่อนๆผมก็จะผ่าเลยนะผ่าแบบแซนด์วิชเลย เดี๋ยวจะลงรอบบ่ายฮะรอบบ่ายเดี๋ยวจะเอาคันหน้าดินลงไปด้วย ลง ตีหน้าดินคันหนึ่งลอยคันหนึ่งถ้าลอยสองคันเดี๋ยวมันจะพันกันวุ่นวายสายมันพันกัน ก็ให้คันหนึ่งเป็นหน้าดินไปคันหนึ่งเป็นทุ่นลอยไป อ่ะผมก็ ผ่าได้ที่แล้วระวังมือกันนะฮะเดี๋ยวจะได้เลือดกันนี่ ผมก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะอันนี้ตะกร้อใหญ่นะอันนี้ผมสั่งมาใช้งานนานแล้วเนี่ย4 นิ้วเลยนี่ใหญ่เบิ่มเทิมเลย โอ้ผมว่าตัดผมตันเนี่ยจริงๆแค่นี้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่ ถ้ามีกาวร้อนก็กาวย้อนหยอดเข้าไปเลยนะฮะแต่เดี๋ยวผมเอาไอ้สาย PE นี่แหละรัดก็ใช้งานได้แล้ว มัดเสร็จก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะเป็นป้องๆเลย มันก็จะแฟบลงไปแล้วก็จะมีพื้นที่ให้ขนมปังนะเข้าไปอยู่ในนี้ได้มากขึ้นนะฮะ ก็วัสดุเหลือใช้นะเพื่อนๆนะก็ลองหาดูหาทำกันเนาะก็ไม่ยากอะไรฮะทำง่ายฮะก็ลองดูนะครับผม